สวัสดีครับผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่านแคมป์เล็กกันนะฮะ โอเค เบรกเกอร์อยู่หน้าห้องน้ำนะฮะ quest ก็จะมีใช้ อี เอ็ม เอฟ อ่า Ghost Event แล้วก็ใช้กางเขนนะครับ โอเค อ่า ผมจะเอา Headgear กล้องถ่ายรูป อี เอ็ม เอฟ แล้วก็เกลือไปนะครับ เพราะว่าเราจะเช็ค Wraith เลยนะครับ ไป ของเล่น เอ่อ ของเล่นไม่ใช่ไพ่ใช่ไหมโอเค ไม่ใช่ไพ่ อุ๊ย อี สี่ ว่ะ อีเวนต์มาจากแถวนี้ครับ แสดงว่าผีอยู่แถวนี้ชัวร์ก็โรยเกลือเลย โรยไปเลยนะฮะ ไม่ต้องงก โอเค ตัวนี้ไม่ใช่ Wraith นะครับ สวยรู้เรื่อง เมาเบิ้ล ขยันเบิ้ลจัง โอเคครับ ทีนี้ผมก็จะเอากล้องวิดีโอ dot projector แล้วก็ อ่า แท่ง ยู วี นะครับ เพราะว่าเราจะเช็คผีนั่นเองนะครับ ไม่ได้เช็คผี เช็คหลักฐาน เออ พูดผิดนะครับ ไป เหยียบเกลือวะ เหยียบเกลือยับเลยนะฮะ ผีตัวนี้ ไม่ใช่ Wraith ไม่ใช่ Wraith เฮ้ย ghost orb ป่ะนะเห็นอะไรแวบๆ โอ้ย มี ghost orb แต่ไม่มีฟิง โอเค มี ghost orb มี ghost orb ghost orb นี่ของแท้นะฮะ ไม่ใช่ของเล่น ของแท้ ของแท้ โอเค E เท่าไหร่ E สามนะฮะ แต่ไม่มีฟิงนะตัวนี้ โอเคอุ้ยกระดูกอยู่นี่นี่หว่า ถ่ายดิ สวย โอเค เก็บเลยฮะ ทีนี้นะครับ เราก็จะออกไปเอา Ghost Writing Thermometer แล้วก็ Spirit Box นะครับ เพื่อมาหาหลักฐานนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เรามี Ghost Orb นะ น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่ Mimic นะ เพราะว่าไม่มี Fingerprint ตัวนี้ เออ น่าจะเป็น Ghost Orb จริงครับตัวนี้ ไม่ตอบว่ะเฮ้ย ตัวนี้ สิบ สิบจุดสอง เก้าจุดสี่ เจ็ดจุดแปดครับ เก้าจุดแปด
Roger Killing.
โอเค Spirit Box ฮะ ก็จะมี Mare Yokai Onryo นะฮะ โอเค เกมนี้ไม่ยากแล้ว เฮ้ยโห อีเวนต์อะไรของนายอ่ะ โอ้ my god โอเค ทีนี้นะฮะ เราก็จะออกไปเอากางเขนนะครับผม แล้วก็เทียน โอเค เอ้ย ไม่ใช่เทียน มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นตะเกียงครับ โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็ไฟแช็ก เอ้ย ไฟแช็กยังไม่ต้องถือ ไม่ยาก ไม่ยาก เกมนี้ไม่ยาก ถ้าออกล่าเร็วก็เป็น Mare จบ ไม่ต้องเปิดเบรกเกอร์ครับ เดี๋ยวก็รู้เองแหละว่าเป็น Mare หรือเปล่านะฮะ แค่นั้นเลย โอเค เอ้ย แต่ว่าเราต้องหานี่ก่อน เราต้องหา อ่า ของเล่นนะครับ ของเล่นเป็นอะไรเรายังไม่รู้เลยตอนนี้ ของเล่นเป็นอะไรอะมือลิงวะเนี่ย มือลิงไม่ใช่นะฮะ โอเค มือลิงไม่ใช่ เบเกอร์ผมไม่เปิดนะ เพราะผมจะดู Mare ครับ ตรงนี้เหรอ เอ้ย ไม่ใช่ Summoning Circle อ่า อุยจา อุยจาไม่ใช่ แล้วเป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นของเล่นแบบในเต็นท์แน่นอนนะฮะ อ่ะผมขอเช็คเต็นท์นี้ก่อนเลย มีอะไรปะเนี่ย ไม่มีอะไรครับตรงนี้ โอเค แล้วเต็นท์นี้อ่ะ ของเล่นเป็นไรนี่ หาไม่เจอเลย เต็นท์นี้ไม่ไม่เจอของเล่นครับ บ้ามันต้องมีของเล่นดีฮัลโหล แล้วเต็นท์เนี่ย บ้ามันต้องมีของเล่นดิสักสักสักที่ดิฮัลโหลเดี๋ยวไม่ใช่ละ แปลกแปลกละ ไอ้ตรงนี้เป็นมือลิงผมจำได้ ตรงนี้ไม่มีอะไร ไม่มีของเล่นหรอมันต้องมีดิครับ อันนี้โทรศัพท์ ไม่เห็นจะมีของเล่นเลย เออไม่เออช่างมันของเล่นอะไม่ไม่ต้องมีก็ได้ชิวๆผมไม่เจอเลย ตรงนี้จะเป็น Summoning Circle นะแต่ก็ไม่เจออะไรตรงนี้จะเป็นอุยจา ไม่เจอของเล่นครับ หาไม่เจอช่างมันหรือเป็นไพ่ ไพ่ก็ไม่น่าใช่นะถ้าไพ่มันต้องอยู่บนโต๊ะเนี่ย ไม่เจอเลยครับช่างมันช่างมัน ช่างมันเถอะ ตอนนี้ค่าสติ เหลือ ห้าสิบสี่นะครับ เอ๊แต่ยังไม่ล่านะอาจจะไม่ใช่แม่อาจจะเป็นโยไคหรือเปล่าไม่แน่ใจเกมนี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไป เข้าไปเลย แต่ผียังไม่อีเวนต์เลยนี่หว่า อ่ะผมวางดักข้างหน้าเต็นท์อันหนึ่ง ไม่ได้เขียนหนังสือนะตัวนี้ อ้าวไม่แล้วเหรอรอบนึงไม่เห็นเลยเนี่ย แป๊บนึงนะกล้องกล้องถ่ายรูปผมอยู่ไหนอะ ผมลืมว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาใหม่ก่อนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเค เฮ้ยมันจะล่าแล้วนี่ แม่ปะ น่าจะเป็นแม่นะตัวนี้ อ้าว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  ฉีกฉีกยับเลยวะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เราเราก็ต้องคุมเทียนก่อน อ่าเราต้องคุมเทียนก่อนนะฮะตอนนี้ ฮะมันปิดเหรอหรืออะไรเนี่ยปิดหรือเปิดวะ ไม่รู้ช่างมัน รอเทียนดับนะฮะ ตอนนี้ quest ผ่านหมดแล้วนะ เหลือถ่ายรูปผี เหลือถ่ายรูปผีเท่านั้นตอนเนี้ย ถ้ามี DOTS จะเป็นโยไค อี ห้า ไม่มี fingerprint ไม่มี Ghost Writing จะเป็น Mare Freezing จะเป็น Onryo เออ โอ้ยมาเบิ้ลมาเบิ้ล อ้าวเป่าเทียนวะ ผมไม่เจอ freezing นะเนี่ยมัน สิบจุดหนึ่ง เนี่ยตรงเนี้ย เก้าจุดหก สิบเอ็ด เนี่ยมันไม่มี freezing นะตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็ค Ghost Orb ได้ไหม ไอ้กล้องกล้องอยู่ไหนอะกล้องอยู่ข้างนอกครับ แต่ว่ามืดเกินก็เลยมองไม่เห็น โอ้ยกดผิดไม่ใช่ จะเปิดทำไมแล้ว Ghost Orb โอ้ตกข้างนอกก็มี freezing แล้วเนี่ย เอาละ อยู่ยังอยู่ในเต็นท์หรือเปล่าอะ ผมไม่เห็น Ghost Orb แล้วนะ อ้าวตรงนี้ไม่แทนวะ เอางี้ช่างมันเดี๋ยวไปเอาตะเกียงเพิ่มครับ แต่ผีจะล่าแล้ว มาเดตะเกียงเพิ่ม เหลืออะไรอะ เหลือสามแปดแล้วครับ เพราะเราอยู่ในความมืดนานไงก็เลยโดนดูดค่าสติเยอะเป็นพิเศษนะครับ ถึงแม้ว่า อุ้ย ของแท้ว่ะของแท้ เนี่ยไม่มี freezing เลยแต่ดูข้างนอกดิ อ๋อมัน freeze ข้างนอกทุกคน ก็ไม่เห็นมีติดลบนี่ น่าจะเป็นแม่ปะ โหตะเกียงดับหมดเลย และผีไม่อีเวนต์ด้วยนะประเด็น โอ้เหลือรูปผีรูปเดียวแล้ว ต้องรอผีอีเวนต์อ่ะไม่รู้จะอีเวนต์หรือเปล่า เหลือ stack เดียวแล้วครับ stack สุดท้ายแล้ว เปิดเบเกอร์เองได้หรอ อ่ะผมจะรอดูกางเขนนี้นะว่าจะไหม้หรือเปล่า ตอนนี้ผมกำลังจะคุม คุมคุมไฟอยู่เออ เปิดไฟเองเหรอไม่ใช่แม่นะเนี่ย เปิดไฟเองได้เนี่ยฮัลโหล เปิดเบเกอร์เองได้นะครับ โยใครหรือเปล่าแต่ผมไม่เห็น DOTS เลยเนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ยไม่ไม่เห็น DOTS เลย DOTS เงียบมากเลยครับแถวเนี้ย อ่ะผมวางดอทใหม่ดูดิว่าจะเห็นไหมแต่ผมไม่เห็นนะ ก็นั่งมาสักพักแล้วนะตรงเนี้ย Ghost Writing ก็ไม่เขียนสักทีหนึ่ง เออ ผมไม่เห็น Ghost Writing เลย อ่ะเป่าเทียนผมครับ เอ้า ดับไฟวะ เปิดเปิดได้ปิดเองได้วะ Onryo ปะเนี่ย กางเขนไม่ไหม้สักทีนึงนะครับตอนนี้ผมพยายามจะคุม อ่าคุมเขาเรียกว่าอะไรตะเกียงเออคุมตะเกียงอยู่นะครับ มันก็ยังไม่ไหม้สักทีหนึ่งอ่าข้างนอกไหม้แล้ว ก็คือถ้าอันเนี้ยไหม้อ่ะ ถ้าถ้า ต้องอธิบายอย่างนี้ว่าวิธีเช็ค Onryo อ่ะ ก็คือเนี่ยให้เราเอาตะเกียงหรือเทียนเนี่ยวางแบบนี้ แล้วก็เอากางเขนเนี่ยมาวางทับกันเลย เอาง่ายๆคือวางกางเขนก่อนแล้วค่อยเอาเอาเทียนหรือตะเกียงเนี่ย ทับอ่า แล้วก็ดูว่าระหว่างตะเกียงกับเทียนอะไรจะไปก่อนกัน ถ้ามันไม่ใช่ Onryo อ่ะกางเขนจะไหม้เลยครับแต่ว่าเทียนจะยังคงอยู่อ่าพอเข้าใจใช่ไหม แต่เนี่ยมันมีกลิ่นว่ะมันใช่ใช่ไหมเนี่ยน้อง ดูดิดูดิ เอ้ยมันพิโรธแล้วเว้ยมันพิโรธแล้วเว้ย แต่อีเวนต์ได้ไหมน้องขออีเวนต์ก็พอแล้วอ่ะ เออขออีเวนต์ได้ไหมอ่ะ อีเวนต์หน่อยดิเหลือรูปเดียวเนี่ยรูปท้ายเนี่ยขี้ขี้เหนียวจังวะ เป็นผีที่ขี้เหนียวสุดๆเลยไอตัวนี้รูปรูปผีไม่ให้แม่ง แล้วถ้ามันเป็น Summoning Circle มันก็คงจะดีมากแต่ว่ามันไม่ใช่ไง โอ้ผมว่ามันชัดเจนมากเลยครับตัวนี้เป็น Onryo นะครับ ก็รู้อยู่สบู่ไทยอ่ะก็ดูสิมัน มันไม่ล่าสักทีนึงอ่ะเห็นไหม มันไม่ล่าสักทีนึงแต่ว่าระหว่างเนี้ยขอรูปผีหน่อยเหอะวะ ขอขออีเวนต์หน่อยคมๆครับผม อ่าชัดเจนแล้ว โอ้ my god รูปผีจะได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าไปเปิดนี่ก่อน ไปเปิดเบเกอร์ก่อนนะครับ Onryo Onryo ตัวนี้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ใจเย็นนะครับพี่ อยากได้รูปผีอ่ะ เนี่ยครับคือค่าสติเหลือศูนย์แล้ว แต่ผีก็ยังไม่อีเวนต์สักทีหนึ่ง ไปเราต้องโจกแล้ว ของเล่นก็ไม่รู้เป็นอะไรครับเกมนี้หาไม่เจอ หาไม่เจอเลย กล่องดนตรีป่ะกล่องดนตรีก็ยังไม่ได้เช็คเลยนะ เกิดเหรอ เกิดแล้ววะ โอ้ย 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 เล่นตลกเล่นตลกอ่ะน้อง <laughs> เล่นตลกเล่นตลกไอผีตัวนี้มันเล่นตลก คณะไหนเนี่ยคณะไหนเนี่ยฮัลโหล อะไรอะฮัลโหลอีเวนต์อะไรตอนนี้วะ กล้องก็ไม่ได้ถือฮัลโหลดูดิดูดิดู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  ดูมันดิดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ต่อยมันเลยดีกว่าครับทุกคนเว้ยมาวะไหนวะ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น มาแล้วมาแล้ว โอ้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 ย โอ้ย อ้าวเดินติดครับอ้าว ของแท้ของแท้ จะถ่ายมันยังไงวะเนี่ย อ้าวหยุดล่าแล้วครับ เอางี้ผมคิดว่าเราต้องสมัดก่อนหนึ่งที แล้วแล้วค่อยถ่ายรูปอ่าเผื่อมันอีเวนต์ รอรอรอ หรือจะอีเวนต์เลยก็ได้เออก็ดีนะ ก็ดีนะจะได้ออกเลยแค่นั้นแหละ ตอนนี้ก็ต้องลองเดียวนะฮะ มาแล้วมาแล้ว ติดปะติดปะไม่รู้ฮัชชานี่แน่ มาแล้วมาแล้ว ติดไม่ติดช่างมันอ่ะผมไปละผมไม่อยู่ละ โอ้ยไม่ติดโอ้จบแล้ว ถ่ายไม่ติดผีมันไม่อีเวนต์น่ะอุ้ยโอเคช่างมัน ไม่เอาก็ได้วะ มันไม่อีเวนต์เลยอ่ะตั้งแต่ต้นเกมมันจบเนี่ยมันไม่อีเวนต์เลยมันขี้เหนียวไอ้ตัวเนี้ย นี่เดี๋ยวผมซ้ำศพด้วยนี่ขี้เหนียวเหรอเราอ่ะ นี่ครับปาทูบใส่มันเลยครับนี่แน่ขี้เหนียวเหรอ นี่ครับเอาตะเกียงปาใส่มันเลยครับ เป็นผีออนเรียวกลัวตะเกียงเหรอ กลัวตะเกียงเหรอขว้างใส่แม่งเลยขว้างใส่แม่งเลย รูปผีไม่ให้ ขี้เหนียว ขี้เหนียวขี้เหนียวขี้เหนียว ขี้เหนียว ไปออกเดี๋ยวครับ โอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็นออนเรียวนั่นเองนะครับแม่งไม่อีเวนต์เลย เอ้ย มันไม่พอเว้ยมันมันต้องเอาเพิ่มเว้ย ขี้เหนียวเหรอ ขี้เหนียวใช่ไหมนี่เอาไปเลยบึ้มบึ้ม นี่แน่ นี่แน่ โอเค ไปแล้วทุกคนเจอกัน โอเคผีตัวนี้ก็เป็นออนเรียวนั่นเองนะครับ อ่าผีตัวนี้ก็เป็นออนเรียวนั่นเองนะครับผมรูปถ่ายหกสิบห้าดอล อ่าเวลาที่ทำได้ก็จะเป็นสิบห้านาทีสี่สิบสามวินาทีนะครับก็ประมาณนี้นะฮะแม่งไม่อีเวนต์เลยเฮ้ยงุนงิดจริงๆนะฮะ เอ้ยมันเออไม่ไม่มันมัน มันอีเวนต์ไปแล้วแต่ว่า ผม ไม่ได้ถือกล้อง เออแม่งอีเวนต์ตอนผมไม่ถือกล้องผีเกมเนี้ยปกติแหละ เออโอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย